นี้นะอ้นมารวบรวมรอกเบอร์ 2005 ของค่าย Shimano ให้นะครับผมแต่ก่อนที่จะเริ่มมาดูนะครับ มาทำความเข้าใจของรอกค่าย Shimano ก่อนว่ามันมีซีรีส์ไหนออกมาบ้างนะครับผมมันจะมี 3 ซีรีส์หลักๆนะครับ 1 ก็คือซีรีส์ MGL นะครับ 2 ซีรีส์ Code Solid นะครับ 3 แล้วก็ซีรีส์ SW นะครับผม 3 ซีรีส์เนี่ยนะครับออกมาในรอกแต่ละรุ่นนะครับ จะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เริ่มต้นด้วยซีรีส์ MGL นะครับ MGL เนี่ยนะครับผมจะเหมาะกับงานตีเหยื่อปลอมนะครับ งานเบานะครับ ต้องการการ control ของสายของเหยื่อนะครับผมนะ ก็จะเป็นซีรีส์ MGL นะครับผม ตัวที่น้าอ้นมีในเบอร์ 2005 นี่ก็จะมีเจ้านี่นะครับผม Shimano นะครับ Vanford นะครับผมน่าจะ เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเกรดสูงๆนิดนึงของค่าย Shimano นะครับ ซึ่งตัวนี้เบอร์ 2005 นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับผมนะ ตัวนี้นะอ้นมีโปรตัวสุดท้ายอยู่นะครับ ราคาจากปกติ 6,950 บาท เหลือ 6,550 บาทนะครับผม Shimano Vanford ตัวนี้นะ เหมาะกับงานตีเหยื่อปลอมนะครับ ช่อนกระสูบกระพงนะครับ ตีหมึกหอมนะครับ ที่ต้องการการ control ของสายนะครับ ส่วนตัวที่เป็นราคาเบาๆลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็โปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ เจ้า Shimano Miravel นะครับ เบอร์ 2005 HG นะครับ ปกติราคาอยู่ที่ 3,750 บาทนะครับ เบอร์ 2005 ตัวนี้ 2005 HG นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบ 6 นะครับผมนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม อย่างที่บอกครับ ปกติราคาอยู่ที่ 3,750 บาทนะครับผม ตอนนี้นะอ้นทำโปรโมชั่นอยู่ราคาอยู่ที่ 3,250 บาทนะครับผม ตัวนี้เบอร์ 2005 HG นะครับ เอาไปงานตีเหยื่อปลอมได้เลยนะครับ ตกสปิวตก micro jig ก็ยังได้อยู่นะครับ เบอร์ 2005 เป็นงานไม่หนักมากนะครับ งานอาจงอาจิได้นะครับผมนะ ต่อมามาดูที่ซีรีส์ของ Code Solid นะครับ พูดง่ายๆคือ Code Solid เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เราออกมาเนี่ย อึดถึกทนนะครับ แต่น้ำหนักตัวรอกเนี่ยจะหนักกว่าตัวเจ้าซีรีส์ของ MGL นิดนึง เพราะว่า MGL เนี่ยเน้นเป็นงานเหยื่อปลอมซะส่วนใหญ่นะครับผมนะ ตัวของ Code Solid นะครับผมก็จะมีเจ้า Stradic 2005 นะครับ เบอร์ 2005 ตัวนี้นะครับผมนะ อย่างที่รู้กันครับ Stradic นี่ออกมานี่ใครก็ ตั้งแต่ตัวเก่าแล้วนะครับ ตัว FL แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น FM นะครับผมตั้งแต่ตัว FL แล้วนะครับผมก็จะรู้กันดีว่าเจ้าซีรีส์ Stradic ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่อึดถึกทนมากนะครับผมลงทะเลนะครับ น้ำจงน้ำจืดได้หมดเลยนะ เจ้าเบอร์ 2005 นี่ก็เหลืออยู่ 1 ตัวนะครับ ราคาอยู่ที่ 5,550 บาทนะครับผมนะ ต่อมานะครับเป็นตัวราคารองลงมานะครับ แล้วก็ออกมาล่าสุดปีนี้เลยนะครับ คือเจ้า Shimano นะครับ Ultegra เบอร์ 2005 นะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นในซีรีส์ของ Coast Solid เน้นงานอึดถึกทนเหมือนกันนะครับ jig cast ได้เลยนะครับ แต่ว่าเบอร์ 2005 นี้ก็ไปเป็นพวก micro jig SLJ ได้อยู่นะครับผมนะ แล้วก็ใช้เป็นงานพวกอึดอึดถึกถึกทนทนได้เลยนะครับ ซีรีส์นี้ก็เพิ่งออกมาปีล่าสุดนี้นะครับ ตัว body สีเทานะครับ ตัดด้วยสีทองนะครับผม Ultegra ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,950 บาทแค่นั้นเองนะครับผมก็เป็นยังไงครับผมกับเจ้า 2 ซีรีส์นะครับ MGL แล้วก็ Coast Solid นะครับผมอันนี้เป็นเบอร์ 2005 ที่ร้านอ้นมีจำหน่ายนะครับ เอามารวบรวมให้ดูแล้วกันถ้านานาสนใจก็จะสดจะผ่อนจะแลกจะ turn ทักมานะครับ